ฮัลโหลฮัลโหล ประตูทองอยู่ไหน ประตูทอง
งานพี่จะเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
เอาเจ้าสาวรออยู่บนบันไดนะคะเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะแห่ไปค่ะ
งานนี้นะคะฝ่ายเจ้าบ่าวชื่อว่าพี่อะไร
แฟรงกี้ครับเนื่องจากเป็นชาวต่างชาติ
แฟรงกี้ค่ะ โอเค ส่วนฝ่ายเจ้าสาวชื่อว่าน้องกิฟเฟนค่ะกิฟเฟนค่ะกิฟเฟนค่ะ
กิฟเฟน เป็นคนไทยนะครับแต่ใช้ชื่อฝรั่ง เจ้าบ่าวของเราเนี่ยเป็นคนรวยมากใช่ไหมครับใช่ เท่าไหร่นะครับสินสอด ปีหน้าสิ
ทองทองหนัก99 บาท
โอ้โห ที่ห้อยก็เยอะแล้ว
ได้พร้อมที่ดิน 99 ล้านค่ะ
ของที่ ได้
เงินสด 9 ล้านค่ะ พร้อมรถป้ายแดง 1 คันค่ะ
โอ้โห สรุปทะเบียนรถเขาสวยมากเลยครับกอไก่ฟอฟัน 45เลย
สรุป 45
พร้อมไหมครับเจ้าสาวพร้อมไหม เจ้าสาวพร้อมแล้วโฮโฮ โฮแล้วโฮ
โอ้ ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย เอาเลย เอาเลย ใครมีไม่ถูก
มาแลกมาแลก
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอา
เอาไว้ลูกเขยกองยาวไปเลย ตอนนี้ต่างมาดูกันแล้วมาดูกัน เจ้าบ่าวเรามีงบให้ประตูกันเท่าไหร่มันรู้กัน เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
เปิดซองผ่านไหม
มีเงินมีเงิน มีเงิน
ด่านนี้สำคัญสุดปูเสือ สินสอดมานับก่อนไม่ครบไม่ให้เข้า พอ99 บาท 9 1 10 20 30 40 50 60 70 80 90
นี่99 99
99 บาทโอเคบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งหลัง
สองหลังเลย เพชรบุรีตัดใหม่
เงินสด9 ล้านบาท
ดู
ล้าน2 2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน9 ล้าน9 ล้าน
แถมไม่ด้วยเนี่ย แถมไม่ด้วย
เดี๋ยว
แถมไม่อันหนึ่ง
ไม่ได้เรียกร้องเอามาไป
แถมแถมแถมด้วยผู้เรือน
แถมอีกโอเค
อันนี้ที่
นี่ทีม99 ไร่
เนี่ยซื้อหมดแล้ว99 ไร่
ทีมพระธุดงค์
ได้
เอาไปทำไม
เอ้าเป็นพระไว้
อะไร ที่เดียวในใจ
ตีแม่น้ำแม่น้ำทำไม
เอ้าน้ำจะได้มีใช้ตลอดปี
แล้วนี่บ้านใครบ้านเมียน้อยเหรอ
จะได้ไม่เหงาไง
มันควรให้แต่งไว้บ้านเมียน้อยไม่เข้าบ้านใคร
บ้านเพื่อนบ้าน
ไอ้ต่อยปีบ้านใคร
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
มีโรงเรียนด้วย
โรงเรียนไว้ทำไม
ก็ลูกเกิดมาก็
แล้วก่อนลูกเกิดต้องทำอะไร
ไม่รู้
ต้องมองตากันก่อน
ก่อนลูกเกิดต้องทำอะไรไปโรงเรียน
ก็แต่ง
เจ้าบ่าวตะโกนเรียกเจ้าสาวหน่อยดิ เรียกอะไรก็ได้อยากตะโกนอะไรเอา
น้องกิฟ
ยืน
ที่รักที่รัก
มือพูดหน้าลำโพง
อย่าเอียงไม้อย่าเอียงไม้
ที่รัก โอ้ จะขึ้นไปหาแล้วนะ บอก ถ้าไม่ออกมาจะขึ้นไปแล้วนะ คิดว่าแค่นี้จะแขวงขวางพี่ได้หรอ
เขาบอกว่านั่นแหละก็ขึ้นมา
มาไปด้วยมาไปด้วย มาไปด้วยนี่เผื่อพูดอะไรไม่ได้มาไปด้วย
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใหญ่มาก
ยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ ยอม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 เข้าไปได้
เฮ้ยขอซองขึ้นก่อน ซองไม่พอ ซองไม่พอ
พี่ ไม่เยอะหรือไม่ให้เข้านะ ซองเดียว
ลองนับดู
เดี๋ยวดูก่อน
เป็นแสนเลยนะ
ไม่พอ เจ้าสาวสวยมากพี่แต่งตัวนานเวอร์ เขามาร์กหน้าค้างคืนเนี่ยคิดดูดิ จริง ถามแม่แม่ให้ผ่านหรอ
แถมแม่ด้วย
ว่าที่ลูกเขยใส่เท่าไหร่100 200 300 400 700ไม่ให้เข้ากลับไปเลยกลับไป
ทองให้
ไม่พอ ถอดพระออกมาพระสมเด็จ
เอาเลยเอาเลย
พระสมเด็จ
ของเลยของ
ได้แล้วเว้ยพระสมเด็จ ลูกสาว
ยังไม่
ตอบหน่อยลูกสาว ค่ะ ลู สาวพร้อมเชิญเจ้าบ่าวยังลูก
ยัง
พร้อมแล้ว อาจจะคุยกับเจ้าบ่าวหน่อย
น้องกิฟ
อ่ะแม่เก็บ
ได้ยินพี่เปล่า
ที่รักสิที่รัก
ที่รัก ไม่มีต่อไม่มีแสงต่อเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปหานะ
รออยู่หนูรอตั้งนานแล้วเนี่ยพี่
ไปเข้าเลยเหรอ
ไอโอมไปถึงแล้วได้เหรอ
โยนเลยเหรอ
อะไรนะ
ข้างในพร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
เปิดเลยพี่เปิดเลยเจ้าบ่าวเปิดเลย
อี
เจ้าสาวใส่ชุดไทย
ไปเล่าออกมาไปเล่าออกมา
เจ้าบ่าวไปโจออกมา ไปโจออกมา
มาโชว์ตัวนี้หน่อยมาโชว์ตัวนี้หน่อย แล้วโชว์นี้หน่อย ไปมาโชว์นี้
ไม่เตรียมกันเรื่องชุดเลยวะ
โชว์นี้ก่อนโชว์ตัวโชว์ตัว เออ
เดี๋ยวก่อนนะบอกมือหน่อยบอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
ไม่นะประเด็นเจ้าบ่าวโคตร คริสอะแล้วเจ้าสาวไทยจ๋าเลยอะ
ไปเลยประคองไปเลย
เจ้าบ่าวเอาอะไรกัน
ประคองไป
ทำไมผู้ชายคอผู้หญิงวะ หนูกูแหละ
ถือสบายถือสบายถือสบาย
อะไรนะ
ฮัลโหลครับเดี๋ยวเราจะแต่งแบบคิดก่อนนะครับเจ้าบ่าวพาเจ้าสาวมาที่โบสถ์เลยครับโบสถ์ หลวงพ่อนอนอยู่นานแล้ว
ไม่ได้เตรียมชุดกับเจ้าบ่าว
ทุกอย่างดีหมดเลย
ชุดเจ้าสาว แบบไทยไงพี่ หนุกอ่ะ จริงหนุกอ่ะ
เฮ้ยพวกเราพานไปยืนข้างหลังดิยังไม่เจอ
เฮ้ยไม่จะบอกยืนห่างๆสิ
เจะบ่าวไม่เกี่ยวแล้วนั่งโอ้โหแบน
ครับเรามารวมตัวกันนะ เพื่อเป็นพยานความรักระหว่างแฟรงค์ และกิฟเฟนนะครับ
ชอบอ่ะ
ใช่ครับแฟรงกี้ครับ คุณสาบานไหมว่าคุณจะรักและดูแลกิฟเฟนคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอทั้งในยามสุขและยามทุกข์คุณสาบานไหมครับ
ใครเลือกบาทหลวงมาเนี่ย
ครับกิฟเฟนครับคุณจะสาบานไหมครับว่าคุณจะรักเคารพเชื่อฟังและให้เกียรติแฟรงกี้เสมอ คุณสาบานไหมครับ
สาบานค่ะ มันเอาจริงไหมเนี่ย
หากมีใครในที่นี้นะครับเห็นว่าทั้งคู่เหมาะสมกันโปรดจงคัดค้านมา ณเดี๋ยวนี้นะครับไม่เช่นนั้นก็ขอผู้ ไม่ครองรักกันจ้ะ
ตามนานตั้งนานแล้ว ไม่คัดค้าน เฮ้
เชิญเจ้า
จูบเหรอ เจ้าบ่าวส่ง
เชิญเจ้าบ่าวส่งให้เจ้าสาวครับ
หันหน้าเข้าหากันด้วย
เปิดดิพี่
เอาเจ้าบ่าว มันเป็นงานใหญ่โตมาก
เจ้าสาวยังเป็นแผลเลยนะ
รวยก็อย่างนี้แหละ
พอดีเป๊ะนิ้วอ่ะ
ครับเชิญทางเจ้าสาวส่งให้เจ้าบ่าวได้ครับ ในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตพ่อขอประกาศให้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยาครับ เชิญเจ้าสู่เจ้าครับ
จะมีภาษาหรือเปล่ามาจูบกันนะ
มุมไหนก็ได้เลือกเอาสักมุมนึง
เขียงไว้
เอามาไม่ต้องเอาเสื้อปิด
ไม่ต้องเอาเสื้อปิด แล้ว
เอาแก้มชนกันเฉยๆเออ
เอาจริงเหรอ
ก็ให้มันสมจริงเลยดิ
กูก็เกิดแทน
เอาไง
เร็วเร็วเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
อะไรนะ เอาเสื้อปิด
เอ้ยแบงค์เขิน
เอายัง
เอายัง
โอเคครับ
โยนดอกไม้ด้วย
ครับ
อย่าเพิ่งโยน ไปจดทะเบียนสมรสก่อน
จะจดทะเบียนเลยหรือแต่งแบบไทยก่อน แต่งยังไงครับ
ลำดับต่อไปครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งที่โต๊ะ จดทะเบียนด้วยครับ
จดทะเบียนเลยเหรอ
ไม่แต่งนี่ก่อนนะไม่นี่ก่อนนะ
แต่งไม่แต่งแบบไทยก่อนเหรอ
มีด้วยเหรอ
แต่งแบบไทยก่อนครับ
เอาแต่งแบบได้เหรอได้มา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนค่ะอำเภอมานี่อำเภอ
นายอำเภอเลยเลยเลย โอ้นายอำเภอ
ขอเชิญนายอำเภอกกสะตีด้วยครับ
นายอำเภอเนี่ย
มีจุ่มด้วย
นางอำเภอครับนางอำเภอ
พวงมาลัยพวงมาลัย ให้พี่ยอนก็ได้นะ
มีลงมีรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ติดรูปด้วย
อะไรวะ
เส้น
พวงมาลัยอ่ะนะ
เจ้าบ่าว เส้นเราจะปั๊มนิ้วด้วยครับ
พูดอะไรพูดอะไรไหม
เดี๋ยวเจ้าบ่าวเซ็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ปั๊มตรงนี้นะครับ เพื่อความเป็นสักขีพยานว่าคุณสองคนได้เป็นสามีภรรยาตามถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้ประเทศกกสะตีของเรา
มือขวา
ย่าเฮีย
เดี๋ยวให้รีบอกนะรีไปแล้ว
เป็นเจ้าสาว
สาวใจเย็นเลยเจ้าสาว
เจ้าสาวรีบ กลัวไม่ได้เข้าหอ อ้าวเขียนผิดอ่ะ ไม่อยากแต่งแล้วนั้นน่ะอยากเข้าหอเลย
ไอ้โอนไปมือเนี่ย
ต่อไปก็พุทราแหละ
ประกาศเลย
ปั๊มลายมือ
ทางอำเภอมา
โชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วย
โชว์ด้วย เราถือว่านายแฟรงกี้และน้องกิมนะครับได้เป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศกกสะตีเราแล้วตบมือ
ลำดับต่อไปขอเชิญ
ให้ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ แล้วก็
ญาติฝ่ายผู้ใหญ่ครับ
ผู้หญิงผู้ชายก่อนวะ
เดี๋ยวดิจุดก่อนมงคลยังไม่ใส่
แต่งแน่ครับแต่งแน่ครับใจเย็นครับ
ว้าวโรแมนติกสุดๆมีอะไรโปรยมาด้วย
ไม้ดอกไม้ ค่อยโรยค่อยโรยนะ
เฮ้ยพาแขกผู้ร่วมงานไปนั่งที่โล่งๆก่อน เชิญนั่งในร่มนะครับ เชิญครับเชิญครับ
เล็บไม่ร้อนเหรอ
จุดผิดหรือเปล่าไม่รู้
เด็กน้อยเด็กน้อย
ไม่ได้จุดขึ้นเหรอวะ ไม่ได้จุดขึ้นเหรอ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ แขกผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงก่อนนะครับ ฝ่ายหญิงฝ่ายเจ้าสาวนะครับรดน้ำสังนะครับ
การเร็วดิ บิ๊กหลังชอบเลยเจ้าสาวเลยมือวางมือวางมือวางบนหมอนเลยไม่เคยแต่งงาน
ก็ไม่เคยแต่ง
ขอให้มีความ แล้วก็ขอให้รักกันยาวอย่าทิ้งกันนะลูกนะ
รถมือไม่ใช่รถ
อ้าวพิธีใหม่กงประเทศกกสตรี
ลำดับต่อไปนะครับขอ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายเจ้าบ่าวบ้างครับ เดี๋ยวนะครับขอกล่าวอะไรสักนิดนึงครับ รักกันนานๆ
ห่วงกันด้วย
มีลูกเยอะ
หน้าเละเดี๋ยวหน้าเละ แต่งนานนะ
นั่นลูกชายพี่นะ พี่พ่อ
ต่อไปเป็น แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ไม่ใช่วันสงกรานต์นะครับ
โอกาสเขาไหม โอ้ผู้หญิงขอแล้วอ่ะ พี่ลีขอแต่งงาน ไม่แต่ง
สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ก็ได้คบหาดูใจกันมาเป็นเวลา
20 วัน
30 ปีนะ
20 วันครับ20 วัน
ไม้เท้ายอดทองกระบอง
จำไม่ได้
แฉะทั้งหน้าแล้วเนี่ย
คู่รักคู่นี้เขา
พบกันครั้งแรก
มีลูกเต็มบ้าน
26
26ค่ะที่กล้วยน้ำไทย
26ตาที่กล้วยน้ำไทย พอเขาเห็นกันครั้งแรกเขาเป็นยังไงครับคุณอาลีครับ
ฝ่ายหญิงเขา
รู้สึกปิ๊งทันทีครับ
ยิ้มเขินๆนิดนึง ตอนแรกคิดว่าเจ้าบ่าวจะเป็นตุ๊ด แต่
พี่ตาอย่าลืมไปรับช่อดอกไม้นะ
พบแล้วว่าชายแท้
ตอนแรกไปเข้าประตูหลังตั้งนาน
พอเขามาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่บนค่ายเขาเป็นยังไงกันบ้างครับพี่อาลีในแต่ละวัน
เอาวันหนึ่งนะคะเขาจะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน 80% เลยค่ะ
ช่วงแรกที่ฝ่ายชายก็ยังปากแข็งใช่ไหมคะ
ตอนแรกฝ่ายชายปากแข็งค่ะ
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ทำเป็นเขิน
น้อยจังขอให้มีเอาอีก
เฮ้ยไงต่อ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบ่อยๆแพ้ใจตุ๊ดนะครับ ไม่ใช่แซวเล่น
อยู่กันนานๆนะครับ
อ่ะพี่เบลให้เยอะสุด
อิ่มแล้วดิน้ำมาถึงรถได้
เดี๋ยวก่อน
ทำแผลมานานนะแก
ทำแผลกันนาน
นาน
หน้าตาทั้งคู่ดูมีความสุขกันมากเลย เปลี่ยนกันไปหมดแล้ว นี่รถน้ำสังหรือเล่นอะไรกันหรือเปล่า
ไม่เกรงใจสูบผมตัดมาจากอเมริกาเลยนะ
อ้าว เฮ้ยลำดับต่อไปเลย
ลำดับต่อไปอ๋อ
ยังเหลืออีกคนนึงลุงเบล
เหลือคุณลุงอีกคนอีกท่านหนึ่งนะคะยังไม่ได้ลดเลย
นี่ลำดับต่อไปเจ้าสาวจะโยนดอกไม้แล้วจะโยนดอกไม้ ใครอยากแต่งงานคู่ต่อไปไปรอรับดอกไม้เลยครับไปรอรับดอกไม้ผู้หญิงเอาเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้หญิง ที่รู้ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงก็มารับดอกไม้เลย ผู้หญิง เจ้าสาวเราจะโยนดอกไม้แล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่ 1 2 3เฮ้ย มีล้อหลอกล้อหลอกไป1 2 3ไป คุณฟ้า
ไอ้โอ๊ย
โอ๊ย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  เขาจะขึ้นมาหรือเปล่าครับพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่า น่ะรู้ด้วยไม่มา
เขาคุยกันแล้ว
ต่อไป
ลำดับต่อไปยังไงดีครับพี่กาย
ต่อไปส่งตัวเจ้าสาวเข้าเรือนหอคฤหาสน์หลังโตแล้ว
โอเคครับ
ใช้เวลาสร้างสม เรือนหอหลังนี้ร่วมกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ เอาก่อนหน้านี้ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวลั่นระฆังรักนะครับ รักเท่าไหร่ดังเท่านั้นนะครับ
รักเท่าไหร่อะไรนะ
ดังเท่านั้นเลยนะครับ รักเจ้าสาวเท่าไหร่
อยู่บนพี่กิฟต์อยู่บน
อยู่บนด้วยไม่รู้มาก
ดังทีมาก
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ระฆังลั่นเลยอ่ะ
ชายและหญิงครับคนแรก
คนที่สองสงสัยเป็นหมา
ไม่พอ
ลูกคนแรกชายหรือหญิงครับ
แม่ดิแม่พ่อแม่ไปส่งเดียว
เจ้าบ่าวเขาเคยพูดไว้ว่าอยากมีลูกสัก11 คนด้วยนะครับเขาจะไปตั้งทีมฟุตบอลมาล้มเชลซี
เข้าเลยเหรออย่าเพิ่งเข้าดิ
อยากเข้าหอยัง
พี่อยากแล้ว
เดี๋ยวขอไปหน่อยขอไปหน่อย
เจ้าสาวนี่เร็วตลอดเลย
อยากเข้าหอยัง อยากเข้าหอยัง
อยากแล้วครับ
ยังนะ
อยากแล้วครับ
ไปทำอะไร
นั่งคุยกัน
กูเพิ่งรู้แหละเข้าหอนั่งคุยกัน เข้าหอไปทำอะไร นั่งคุย อ้าวพร้อมยังพร้อมยัง อ้าวเชิญเลยค่ะ
แม่ต้องอวยพรด้วยตัวนี้ปิดประตูดิ
แม่ต้องเป็นหลัก
แม่ต้อง
ข้างหน้าอยู่ตรงนั้น เปิด ติ๊กอยู่ข้างหน้าเนี้ย
เฮ้ย พ่อเขาก่อนดิ